บทเรียนชีวิตเอ็กโซโดตอนที่ 121 เครื่องแต่งกายของเหล่าปุโรหิตวงเล็บ 6 ข้อพระคัมภีร์ เอ็กโซโดบทที่ 28 ข้อ 6 ถึงข้อ 14 บทที่ 39 ข้อ 2 ถึงข้อ 9 ข้าพเจ้าเห็นว่าพระคำจากหนังสือเอ็กโซโดที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปลดปล่อยออกมานั้นล้ำค่ามาก หนังสือเล่มนี้เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ในเชิงประสบการณ์ที่มีต่อพระคริสต์ ภาพที่บรรยายถึงพระคริสต์ซึ่งอยู่ในเอ็กโซโดนั้น บางประเด็นก็เกินกว่าที่เราจะสามารถพูดออกมาได้ ท่านจะให้ข้าพเจ้าใช้ภาษาอังกฤษหรือภาษาแม่ของข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้าก็ยังคงไม่มีถ้อยคำพอที่จะแสดงถึงพระคริสต์ที่ข้าพเจ้ามองเห็นในหนังสือเล่มนี้ได้ พันธสัญญาใหม่กล่าวถึงพระคริสต์ประสบการณ์ที่เรามีต่อพระคริสต์และคริสตจักรด้วยถ้อยคำที่ตรงไปตรงมา ทั้งยังมีถ้อยคำที่ชัดแจ้งเกี่ยวกับความล้ำค่าของพระคริสต์และคุณค่าของเราในสายพระเนตรของพระเจ้า แต่พันธสัญญาใหม่ก็ไม่มีรายละเอียดที่ครบถ้วนของสิ่งเหล่านี้ มีหลายอย่างที่เราจะหารายละเอียดได้ในแบบลิงของพันธสัญญาเดิม โดยพระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในข่าวสารตอนนี้ ข้าพเจ้าจะพยายามชี้ให้เห็นรายละเอียดที่ดีเลิศบางประการ เกี่ยวกับความล้ำค่าของพระคริสต์และความล้ำค่าของวิสุทธิชนทั้งหลายในสายพระเนตรของพระเจ้า เราไม่เห็นรายละเอียดเหล่านี้ในพันธสัญญาใหม่ แต่จะพบได้ในรูปภาพที่อยู่ในเอ็กโซโดบทที่ 28 วัสดุและสีสันของเอโฟด ส่วนสำคัญบนเครื่องแต่งกายของปุโรหิต คือเสื้อคลุมที่ยาวเกือบถึงพื้น ปุโรหิตจะสวมเสื้อคลุมนี้ทับเสื้อตัวใน แล้วสวมเอโฟดทับเสื้อคลุม ในเอ็กโซโดบทที่ 28 ข้อ 6 กล่าวว่า ให้พวกเขาทำเอโฟดด้วยด้ายทองคำและด้วยใยป่านฟั่นเกลียวเนื้อละเอียด สีฟ้า สีม่วง และสีแดงเข้ม ด้วยฝีมือช่างผู้ชำนาญ เมื่ออ่านข้อนี้แล้ว เราก็รู้ว่าวัสดุที่ใช้ทำเอโฟดคืออะไร และเอโฟดมีสีอะไรบ้าง วัสดุที่ใช้ทำเอโฟดคือทองคำและป่าน ทองคำเป็นแร่ธาตุ ส่วนป่านเป็นสิ่งที่ได้จากชีวิตพืช สีฟ้า สีม่วง และสีแดงเข้ม บ่งชี้ถึงสี ไม่ใช่วัสดุ แต่เราก็กล่าวได้ว่าทองคำและป่านก็มีสีเหมือนกัน ทองคำมีสีทอง ส่วนป่านมีสีขาว ดังนั้นเอโฟดจึงเป็นเครื่องแต่งกายที่ทำด้วยวัสดุสองชนิดและมี5สี ข้าพเจ้าไม่เชื่อว่าในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติที่ผ่านมาหลายพันปีนี้ จะเคยมีผ้าชนิดใดซึ่งทอด้วยด้ายทองคำกับป่าน ท่านเคยได้ยินว่ามีเครื่องแต่งกายชนิดใดที่ทอด้วยด้ายทองคำและใยป่านหรือไม่ ถ้าดูจากวัสดุแล้ว เอโฟดย่อมเป็นเครื่องแต่งกายที่ไม่ธรรมดา วันนี้เสื้อผ้าบางชิ้นทำด้วยเดครอนหรือฝ้าย ไม่อย่างนั้นก็ทำด้วยขนสัตว์และโพลีเอสเตอร์ แต่ไม่มีเครื่องแต่งกายที่ทำด้วยป่านกับทองคำ ถ้าวันนี้มีใครบอกเราว่าเสื้อนอกที่เขาสวมทำด้วยทองคำและป่าน มีสีทอง สีขาว สีฟ้า สีม่วง และสีแดงเข้ม เราย่อมคิดว่าเป็นเรื่องแปลก ข้าพเจ้าแน่ใจว่าท่ามกลางพวกเราไม่เคยมีใครเห็นเครื่องแต่งกายอย่างนี้มาก่อน อย่างไรก็ดี เอโฟดที่มหาปุโรหิตสวมใส่ก็ถูกบรรยายไว้อย่างนี้ เอโฟดทำด้วยป่านกับด้ายทองคำ โดยมี5สี คือสีเหลืองทอง สีขาวบริสุทธิ์ สีฟ้า สีม่วง และสีแดงเข้ม แต่ในเอโฟดไม่มีสีดำหรือสีเทา เนื่องจากเอโฟดถูกทำขึ้นในรูปแบบนี้ ลักษณะที่ปรากฏของเอโฟดจึงเหนือธรรมดา ถ้าท่านได้เห็นเอโฟด ท่านจะว่าเอโฟดมีสีอะไร สีทอง สีฟ้า สีม่วง หรือสีแดงเข้ม ในเมื่อมีหลายสีปนกัน เราจึงยากที่จะบรรยายถึงสีของเอโฟดได้ด้วยถ้อยคำคำเดียว ถ้าใครจ้องดูเอโฟดอย่างถี่ถ้วน เขาจะเห็นสีสันที่แตกต่างกัน5สี แต่เขาย่อมไม่อาจบรรยายสีโดยรวมของเครื่องแต่งกายชิ้นนี้ได้ด้วยถ้อยคำเพียงคำเดียว การผสมกลมกลืนระหว่างสภาพพระเจ้ากับสภาพมนุษย์ เรารู้ได้จากพันธสัญญาใหม่ว่าองค์พระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้มีสองสภาพ คือสภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ สภาพพระเจ้าของพระคริสต์มีทองคำบนเอโฟดเป็นแบบเล็ง ส่วนสภาพมนุษย์ของพระองค์มีป่านเป็นแบบเล็ง ทองคำและป่านในเอโฟดไม่ได้เชื่อมหรือต่อติดกัน แต่เป็นการทอเข้าด้วยกัน การนำทองคำและป่านมาทอเข้าด้วยกันในเอโฟดเป็นแบบเล็งถึงการผสมกลมกลืนระหว่างสภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ในพระคริสต์ เนื่องจากเราใช้คำว่าผสมกลมกลืนมาบรรยายถึงพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์และนิสัยมนุษย์ของพระคริสต์เราจึงถูกปรับโทษว่าเป็นมิจฉาลัทธิ บางคนยังใส่ความเราว่าเราสอนว่าสองนิสัยที่อยู่ในพระคริสต์ซึ่งก็คือสภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ได้ผสมกลมกลืนกันแล้วก่อให้เกิดนิสัยที่สามซึ่งไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ไปทั้งหมดแต่ก็ไม่ได้เป็นฝ่ายมนุษย์ไปทั้งหมดขึ้นมา ข้าพเจ้าไม่เคยพูดเลยว่าการผสมกลมกลืนระหว่างสภาพพระเจ้ากับสภาพมนุษย์ในพระคริสต์ได้ก่อให้เกิดนิสัยที่สามอย่างนั้นขึ้นมา ได้ทองคำและได้ป่านที่ใช้ทำเอโฟดซึ่งทอเข้าด้วยกันย่อมไม่ทำให้เกิดนิสัยที่สามซึ่งไม่ใช่ทั้งทองคำและป่านขึ้นมา ไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอน เพราะเมื่อทองคำและป่านถูกนำไปทำเอโฟดแล้ววัสดุทั้งสองชนิดก็ไม่ได้สูญเสียนิสัยเฉพาะตัวไป ทองคำยังคงเป็นทองคำซึ่งก็คือแร่ธาตุชนิดหนึ่ง ขณะที่ป่านก็ยังคงเป็นป่าน ซึ่งก็คือสสารที่ได้จากพืช นิสัยของวัสดุทั้งสองชนิดนี้ยังคงเดิมแม้จะทอเข้าด้วยกันผสมกลมกลืนกันก็ตาม สภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ของพระคริสต์ก็เป็นเช่นนี้เหมือนกัน สภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ของพระคริสต์ไม่ได้ผสมกลมกลืนกันและก่อให้เกิดนิสัยที่สาม นอกจากนี้ในพระคริสต์นั้น ทั้งสภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ต่างก็ไม่ได้สูญเสียนิสัยเฉพาะตัวไป ในโยฮันบทที่1ข้อ1กล่าวว่า เมื่อเดิมนั้นพระคำเป็นอยู่แล้ว และพระคำนั้นได้อยู่กับพระเจ้า และพระคำนั้นเป็นพระเจ้า ส่วนข้อ14กล่าวว่า พระคำนั้นได้กลายเป็นเนื้อหนัง เราอาจกล่าวว่าพระคำซึ่งเป็นพระเจ้านั้นก็คือทองคำ ส่วนเนื้อหนังในข้อ14คือป่าน ดังนั้นเมื่อพระเจ้าทรงกลายเป็นเนื้อหนัง ทองคำกับป่าน สภาพพระเจ้ากับสภาพมนุษย์จึงได้ทอเข้าด้วยกัน ซึ่งก็คือการผสมกลมกลืนกันนั่นเอง คริสตศาสตร์สำนักต่างๆ ตั้งแต่สมัยของเปาโลและโยฮันในศตวรรษที่1เป็นต้นมา ก็มีคำสอนที่แตกต่างกันอยู่มากมายเกี่ยวกับฐานันดรของพระคริสต์ ในคริสตศาสนศาสตร์มีศัพท์เฉพาะซึ่งหมายถึงวิชาที่ศึกษาถึงฐานันดรของพระคริสต์ซึ่งก็คือคำว่าคริสตศาสตร์ คริสตศาสนศาสตร์คือวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับพระเจ้าฉันใด คริสตศาสตร์ก็เป็นวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับพระคริสต์ฉันนั้น การโต้แย้งเกี่ยวกับฐานันดรของพระคริสต์ได้เกิดขึ้นตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา อาจารย์ส่วนใหญ่จะยอมรับว่าพระคริสต์ทรงมีสองนิสัย คือพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์และนิสัยฝ่ายมนุษย์ แต่ในเรื่องสองนิสัยของพระคริสต์นั้นก็มีคำสอนที่ผิดเพี้ยนอยู่มากมาย การโต้แย้งส่วนใหญ่ก็เกิดขึ้นจากประเด็นนี้เอง ในหนังสือที่มีชื่อว่าฐานันดรของพระคริสต์ เราได้กล่าวถึงแนวคิดที่แตกต่างกัน7สำนักในเรื่องฐานันดรของพระคริสต์ ใน7สำนักนี้6สำนักเป็นมิจฉาลัทธิ มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่สอดคล้องกับพระคัมภีร์ ข้าพเจ้าขอหนุนใจให้ท่านไปอ่านหนังสือเล่มนั้น 6สำนักที่เป็นมิจฉาลัทธินั้น ได้แก่คำสอนที่ผิดเพี้ยนของพวกโดเซติส ซึ่งกล่าวอ้างว่าพระคริสต์ทรงมีสภาพพระเจ้าเท่านั้น ไม่มีสภาพมนุษย์ มิจฉาลัทธิของพวกอีเบียนไนท์ซึ่งสอนว่าพระคริสต์มีแต่สภาพมนุษย์ไม่มีสภาพพระเจ้า คำสอนที่ผิดเพี้ยนของพวกอาเรียน ซึ่งกล่าวว่าสภาพพระเจ้าของพระคริสต์นั้นไม่ครบถ้วน และพระคริสต์ก็เป็นเพียงสิ่งทรงสร้างที่สูงสุดเท่านั้น คำสอนที่เหลวไหลของพวกอโพลิเนเรียน ซึ่งกล่าวว่าสภาพมนุษย์ของพระคริสต์ไม่ครบถ้วน หลักธรรมเท็จของพวกเนสโตเรียนที่นับว่าสภาพพระเจ้ากับสภาพมนุษย์ของพระคริสต์ยังคงแยกจากกัน และคำสอนผิดๆของพวกยูทิเคียนที่ปฏิเสธความแตกต่างและการดำรงอยู่ในเวลาเดียวกันของสภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ของพระคริสต์ และยืนยันว่าสองนิสัยนี้ได้รวมกันเป็นหนึ่ง คำสอนที่ถูกต้องและสอดคล้องกับพระคัมภีร์ คือพระคริสต์ทรงมีทั้งสภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ ทั้งสภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ของพระองค์ล้วนครบถ้วน และได้เข้าสนิทกันในตัวของบุคคลผู้เดียว เราปฏิเสธ6สำนักเหล่านั้นที่ล้วนเป็นมิจฉาลัทธิ และดำเนินตามสำนักที่สอดคล้องกับพระคัมภีร์ มนุษย์พระเจ้า ในพันธสัญญาใหม่ เราจะมองเห็นได้อย่างง่ายดายว่า องค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราทรงเป็นทั้งพระเจ้าและมนุษย์ เนื่องจากพระองค์ทรงเป็นทั้งพระเจ้าและมนุษย์ พระองค์ก็คือมนุษย์พระเจ้า สาเหตุที่เราถูกกล่าวหาอย่างผิดๆว่าเป็นมิจฉาลัทธิ ก็เพราะเราสอนว่าพระคริสต์ทรงเป็นมนุษย์พระเจ้า ทั้งๆที่หลายคนซึ่งเป็นผู้สอนพระคัมภีร์ที่ดี ยึดหลักข้อเชื่อมูลฐาน และสอดคล้องกับพระคัมภีร์ ก็ยอมรับว่าพระคริสต์ทรงเป็นมนุษย์พระเจ้า บางคนยังตีพิมพ์ลงในหนังสือด้วย ตัวอย่างเช่น ในหนังสือชีวิตซึ่งอยู่บนระดับที่สูงสุดของรูธแพ็กสัน ซึ่งจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์มูดี้เพรส เธอกล่าวว่า คนกลางผู้นี้จะต้องเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับและไว้วางใจจากทั้งสองฝ่าย คือเป็นผู้ที่รับส่วนในพระนิสัยของพระเจ้าและนิสัยของมนุษย์ คนกลางที่แท้จริงจะต้องเป็นมนุษย์พระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดของมนุษย์จะต้องเป็นมนุษย์พระเจ้า พระคริสต์เยซูผู้เป็นคนกลางทรงเป็นมนุษย์พระเจ้า พระองค์ไม่ใช่มนุษย์ที่กลายเป็นพระเจ้า แต่เป็นพระเจ้าที่ทรงกลายเป็นมนุษย์ ในวงเล็บหน้า 101 ในหน้า 112 ของหนังสือเล่มเดียวกัน รูธแพ็กสันกล่าวต่อไปว่า ในมนุษย์พระเจ้าผู้นี้ พระเจ้าก็ทรงมีการเข้าสนิทแบบใหม่กับมนุษยชาติ นอกจากนี้คำอธิบายของโยฮันบทที่ 1 ข้อ 14 ในพระคัมภีร์ฉบับศึกษาของไรรี ซึ่งก็จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์มูดี้เพรส ยังกล่าวว่า พระเยซูคริสต์ทรงมีเอกลักษณ์พิเศษ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่อยู่ในนิรันดร์ แต่ได้ทรงเข้าสนิทกับมนุษยชาติที่มีบาปในการกลายเป็นเนื้อหนัง มนุษย์พระเจ้าผู้นี้มีคุณลักษณะทั้งสิ้นของพระเจ้า ในวงเล็บฟิลิปปอยบทที่ 2 ข้อ 6 และคุณลักษณะสามัญของมนุษยชาติ ในวงเล็บเว้นแต่ทรงไม่มีบาป และพระองค์จะดำรงอยู่ในฐานะมนุษย์พระเจ้าตลอดไปในพระวรกายที่เป็นขึ้นของพระองค์ ในวงเล็บกิจการบทที่ 1 ข้อ 11 วิวรณ์บทที่ 5 ข้อ 6 มีเพียงมนุษย์พระเจ้าเท่านั้นจึงจะเป็นพระผู้ช่วยให้รอดที่เหมาะสม เรารู้ได้จากการอ่านพันธสัญญาใหม่ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทรงเป็นทั้งพระเจ้าและมนุษย์ ดังนั้นการเรียกพระองค์ว่ามนุษย์พระเจ้าจึงเป็นสิ่งที่ถูกต้อง สภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ได้ทอเข้าด้วยกัน แม้พันธสัญญาใหม่จะเปิดเผยว่าพระคริสต์ทรงเป็นมนุษย์พระเจ้า แต่เราก็ไม่พบว่ามีข้อใดที่บอกเราว่าสองนิสัยของพระคริสต์ได้ทอเข้าด้วยกัน การทอเข้าด้วยกันของสภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ในพระคริสต์ถูกบรรยายไว้โดยแบบเล็งของเอโฟด วัสดุทั้งสองชนิดคือทองคำและป่านไม่ได้ถูกกองรวมกัน เชื่อมกัน หรือต่อติดกัน แต่ถูกทอเข้าด้วยกัน แต่คริสเตียนมากมายกลับมีทัศนคติว่าพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ของพระคริสต์ได้เพิ่มเข้าไปในนิสัยมนุษย์ของพระองค์ คล้ายกับการห่อทองคำไว้ด้วยผ้าป่าน แม้พวกเขาอาจไม่ได้พูดออกมาอย่างนี้ แต่หลายคนก็มีความเข้าใจในลักษณะนี้โดยไม่รู้ตัว ในอดีตท่านเข้าใจว่าสองนิสัยของพระคริสต์เป็นอย่างไร ทัศนคติของท่านเห็นว่าสภาพพระเจ้ากับสภาพมนุษย์มารวมกันอย่างไร ท่านคิดว่าสองนิสัยของพระคริสต์ได้มาเชื่อมกันใช่หรือไม่ ท่านย่อมเชื่อแน่ว่าพระคริสต์ทรงเป็นทั้งพระเจ้าและมนุษย์ เรื่องนี้ไม่มีอะไรต้องสงสัย แต่ท่านเคยคิดหรือไม่ว่าสองนิสัยของพระคริสต์มารวมกันอย่างไร สองนิสัยในตัวของพระองค์ถูกวางไว้เคียงข้างกัน หรือพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ของพระคริสต์ถูกวางไว้เหนือนิสัยมนุษย์ของพระองค์ นิสัยมนุษย์ของพระคริสต์ถูกล้อมไว้ด้วยพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ หรือนิสัยมนุษย์ของพระองค์ปกคลุมพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์เอาไว้ ในพระคัมภีร์มีรูปภาพที่แสดงให้เราเห็นว่าสองนิสัยได้มารวมกันในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราอย่างไร สภาพพระเจ้าไม่ได้เพิ่มเข้ามาหรือเชื่อมกันกับสภาพมนุษย์ แต่ทั้งสองสภาพได้ทอเข้าด้วยกัน พระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ของพระคริสต์ได้ผ่านขั้นตอน เหมือนกับที่ทองคำซึ่งใช้ทำเอโฟดต้องผ่านขั้นตอน ทองคำจะต้องผ่านการถลุงให้บริสุทธิ์ก่อน จากนั้นก็ต้องตีให้เป็นแผ่นบางๆ ตัดเป็นเส้น ฟันเป็นเกลียว และทอเข้าด้วยกันกับป่าน รูปภาพนี้บ่งชี้ว่า พระคริสต์ทรงผ่านขั้นตอนเพื่อจะกลายเป็นมนุษย์ พระองค์ไม่ได้กลายเป็นมนุษย์โดยการเสด็จจากสวรรค์ลงมาสู่แผ่นดินโลกแบบทันทีทันใด ไม่ใช่อย่างนั้น พระเจ้าทรงปฏิสนธิอยู่ในครรภ์ของหญิงพรหมจารี และทรงพัฒนาอยู่ในครรภ์ของหญิงพรหมจารีผู้นั้นเป็นเวลา9 เดือน จากนั้นพระองค์ทรงบังเกิดในรางหญ้าที่เมืองเบธเลเฮม เมื่อกษัตริย์เฮโรดล่วงรู้ว่าพระองค์ทรงมาบังเกิดก็หาทางฆ่าพระองค์ ดังนั้นโยเซฟจึงนำตัวเด็กน้อยผู้นี้ไปยังอียิปต์ภายใต้การนำพาขององค์พระผู้เป็นเจ้า หลังจากที่เฮโรดเสียชีวิตแล้ว โยเซฟก็นำพระองค์กลับไปยังอิสราเอล แต่ก็ไม่กล้าอยู่ในมณฑลยูดาห์ดังนั้นเขาจึงเดินทางไปทางเหนือ ไปอยู่ในเขตแดนที่ถูกดูหมิ่น ซึ่งรู้จักกันในนามคาลิลาย องค์พระเยซูเจ้าจึงทรงเติบโตขึ้นที่นาซาเรตอันเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ยากจน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่ยากจน ในสมัยโบราณ ช่างไม้อย่างโยเซฟไม่ใช่อาชีพที่หาเงินได้มากนัก ตลอดหลายปีที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่บนโลก พระองค์ได้ประสบการณ์ต่อการทนทุกข์ในชีวิตมนุษย์ ขั้นตอนเหล่านี้พร้อมด้วยการทนทุกข์ทั้งปวงของพระองค์ ล้วนถูกบรรยายไว้โดยทองคำ ซึ่งถูกทำให้เป็นด้าย แล้วนำมาทอเข้าด้วยกันกับป่าน ในฐานะที่ทรงเป็นพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทรงผ่านขั้นตอนเพื่อจะกลายเป็นหนึ่งกับสภาพมนุษย์ ถ้าไม่มีขั้นตอนนี้แล้ว พระองค์จะทรงกลายเป็นหนึ่งกับมนุษย์ได้อย่างไร ถ้าพระองค์ไม่ได้ประสบการณ์ต่อขั้นตอนนี้ ก็ไม่สามารถก่อให้เกิดเนื้อผ้าที่ใช้ในการทำเอโฟดได้ ในที่นี้เราจะเห็นถึงความล้ำค่าของพระคริสต์ในด้านหนึ่งซึ่งไม่ถูกเปิดเผยไว้อย่างชัดเจนในพันธสัญญาใหม่ ในรูปภาพของเอโฟดนี้ เรายังได้เห็นว่าสภาพมนุษย์ของพระคริสต์ได้ถูกกระทำเข้าสู่สภาพพระเจ้าของพระองค์ได้อย่างไร เรื่องนี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับการผ่านขั้นตอน ป่านจะต้องผ่านขั้นตอน จึงจะกลายเป็นด้ายฟั่นเกลียวที่ใช้ทำเอโฟด ในเอ็กโซโดบทที่ 28 ข้อ 6 กล่าวถึงผ้าใยป่านฟั่นเกลียวเนื้อละเอียด ผ้าป่านนี้ทำด้วยด้ายที่นำมาทอเข้าด้วยกัน เมื่อใยป่านถูกนำมาฟั่นเกลียว ก็จะกลายเป็นด้ายสำหรับนำไปทอ การที่ใยป่านจะกลายเป็นด้ายฟั่นเกลียว ก็ต้องผ่านขั้นตอน ในที่สุดด้ายทั้งสองชนิด คือด้ายทองคำและด้ายป่านฟั่นเกลียว ก็ถูกนำมาทอเข้าด้วยกัน เพื่อจะทำเป็นเอโฟด แม้เราจะไม่อาจอธิบายได้อย่างถี่ถ้วนว่า สภาพพระเจ้ากับสภาพมนุษย์ของพระคริสต์ถูกนำมาทอเข้าด้วยกันได้อย่างไร แต่ถ้าเรามองดูรูปภาพของเนื้อผ้าที่เหนือธรรมดาซึ่งใช้ทำเอโฟด โดยตระหนักว่านี่คือแบบเล็งของพระคริสต์ เราจะทูลว่า โอ้ พระเยซู ข้าพเจ้านมัสการพระองค์ ทองคำและป่านบนเอโฟดเป็นภาพบรรยายถึงพระองค์ สภาพพระเจ้าของพระองค์ได้ผ่านขั้นตอนอย่างหนึ่ง และสภาพมนุษย์ของพระองค์ก็ผ่านขั้นตอนอีกอย่างหนึ่ง จากนั้นทั้งสภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ของพระองค์ก็ถูกนำมาทอเข้าด้วยกันเป็นผ้าชนิดหนึ่ง โอ้ พระเยซู นี่คือภาพบรรยายถึงฐานันดรของพระองค์ พระองค์ช่างอัศจรรย์ยิ่งนัก เนื่องจากคริสเตียนมากมายถูกครอบงำด้วยคริสตศาสนศาสตร์ที่เป็นระบบ พวกเขาจึงไม่ยอมรับการเปิดเผยเกี่ยวกับพระคริสต์ในเรื่องนี้จากพระคำ ยิ่งกว่านั้น เมื่อเราสอนว่าสภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ได้ผสมกลมกลืนและทอเข้าด้วยกันในพระคริสต์ พวกเขาก็ต่อต้านเราด้วย แต่ไม่ว่าจะมีการต่อต้านสักเท่าใด หรือไม่ว่าผู้อื่นจะกล่าวถึงเราว่าอย่างไร ข้าพเจ้าก็ไม่อาจปฏิเสธสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสำแดงให้เราเห็นจากพระคำอันบริสุทธิ์ของพระเจ้า ข้าพเจ้าไม่มีวันเปลี่ยนความเข้าใจที่ข้าพเจ้ามีต่อฐานันดรของพระคริสต์ ข้าพเจ้าได้เห็นรูปภาพจากแบบเล็งต่างๆในพันธสัญญาเดิมที่แสดงว่าองค์พระเยซูเจ้าทรงเป็นบุคคลเช่นใด ถ้าให้บอกว่าข้าพเจ้าไม่เคยเห็นรูปภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้าในลักษณะนี้มาก่อน ข้าพเจ้าย่อมพูดเช่นนั้นไม่ได้ สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับรูปภาพนี้ซึ่งอยู่ในหนังสือเอ็กโซโด ในรูปภาพนี้เรามองเห็นรายละเอียดที่ล้ำค่าซึ่งเราไม่อาจพบได้จากถ้อยคำที่ตรงไปตรงมาในพันธสัญญาใหม่ การอยู่ฝ่ายสวรรค์ฝ่ายกษัตริย์และการไถ่ของพระคริสต์ เมื่อเราได้เห็นแล้วว่าทองคำและป่านได้ทอเข้าด้วยกันโดยขั้นตอนที่มีความเกี่ยวข้องกับการทนทุกข์ ตอนนี้ให้เรามาพิจารณากันต่อไปถึงสีสันของเอโฟด สีฟ้าเป็นเครื่องหมายเล็งถึงการอยู่ฝ่ายสวรรค์ของพระคริสต์ เมื่อเทียบกันแล้วสีน้ำตาลย่อมเป็นสีของสิ่งที่อยู่ฝ่ายแผ่นดินหรือฝ่ายดิน พระคริสต์ไม่ทรงมีสิ่งใดที่เป็นสีน้ำตาล ทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ล้วนเป็นสีฟ้าล้วนอยู่ฝ่ายสวรรค์ทั้งสิ้น สีม่วงเป็นเครื่องหมายเล็งถึงการอยู่ฝ่ายกษัตริย์ของพระคริสต์ องค์พระเยซูเจ้าทรงอยู่ฝ่ายกษัตริย์ในทุกเรื่องที่พระองค์ทรงกระทำ แม้จะทรงเป็นเด็กที่เติบโตขึ้นในบ้านของช่างไม้ พระองค์ก็ทรงประพฤติตนอย่างกษัตริย์ ถ้าท่านอ่านดูบทบันทึกว่า ขณะที่ทรงมีอายุเพียง12ปีพระองค์ตรัสแก่บิดามารดาของพระองค์อย่างไร ท่านจะตระหนักว่าพระองค์ตรัสแก่พวกเขาอย่างกษัตริย์แม้จะเป็นเด็กที่มีอายุเพียง12ปีแต่พระองค์ก็ทรงเคลื่อนไหวและตรัสอย่างกษัตริย์ ในวงเล็บลูกาบทที่2ข้อ46ถึง52ถ้าท่านอ่านกิตติคุณทั้ง4เล่มอีกรอบหนึ่ง ท่านจะเห็นว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ในทุกเรื่องที่พระองค์ตรัส พระองค์ไม่ได้อ้างตนเป็นกษัตริย์แต่ฐานะกษัตริย์ก็ปรากฏออกมาอย่างอัตโนมัติ ในชีวิตธรรมชาติของเรานั้นเราไม่ได้อยู่ฝ่ายสวรรค์หรือฝ่ายกษัตริย์เลย แทนที่จะสำแดงสีฟ้าเรากลับสำแดงสีน้ำตาลซึ่งเป็นสีของดิน แทนที่จะประพฤติตนเหมือนกษัตริย์เรากลับเคลื่อนไหวอย่างต่ำต้อย เมื่อเราบันดาลโทสะเราก็เป็นแมงป่อง กระทั่งในเวลาที่เรามีความสุขเราก็ยังคงไม่มีลักษณะอย่างกษัตริย์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ในเวลาที่องค์พระเยซูเจ้าทรงโกรธพวกที่อยู่ในพระวิหารและเอาเชือกมาทำเป็นแส้ไล่พวกเขาออกไปพระองค์ก็ทรงโกรธอย่างกษัตริย์ ในวงเล็บโยฮันบทที่2ข้อ15ถึง16ยิ่งกว่านั้นเมื่อพระองค์ทรงร้องไห้ที่หน้าอุโมงค์ฝังศพลาซาโลพระองค์ก็ทรงร้องไห้อย่างกษัตริย์ในวงเล็บบทที่11ข้อ35กระทั่งในการร้องไห้ของพระองค์ฐานะกษัตริย์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็ยังปรากฏออกมา สีแดงเข้มเป็นเครื่องหมายเล็งถึงการไถ่ ตลอดเวลาที่องค์พระเยซูเจ้าทรงดำเนินชีวิตอยู่บนแผ่นดินโลกพระองค์ทรงเคลื่อนไหวในลักษณะของการไถ่ ตัวอย่างเช่น พระองค์ทรงทำให้สีแดงซึ่งเป็นสีแห่งการไถ่ได้ปรากฏในเวลาที่พระองค์ตรัสแก่เหล่าสาวกของพระองค์ถึงฝูงชนเหล่านั้นว่าจงให้เขากินเถิด ในวงเล็บมัทธิวบทที่14ข้อ16องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ทรงประสงค์ที่จะเห็นคนเหล่านั้นจากไปทั้งที่ยังหิวโหย เรื่องนี้ก็เปิดเผยเป็นนัยถึงการไถ่ ในเวลาที่องค์พระเยซูเจ้าทรงเยียวยาผู้หญิงซึ่งมีวิญญาณที่ทำให้เจ็บป่วยอยู่18ปีและถูกซาตานผูกมัดไว้พระองค์ก็ทรงเคลื่อนไหวในลักษณะของการไถ่ ในวงเล็บลูกาบทที่13ข้อ11ถึง16พระองค์ตรัสแก่พวกที่วิพากษ์วิจารณ์พระองค์ในเรื่องนี้ว่าพระองค์ไม่ทรงประสงค์ให้ผู้หญิงคนนี้ถูกซาตานผูกมัดไว้อีกต่อไป นอกจากสีฟ้าสีม่วงและสีแดงเข้มแล้วเรายังมีสีเหลืองทองและสีขาวบริสุทธิ์ด้วย สีเหลืองทองเป็นเครื่องหมายเล็งถึงการสำแดงของพระเจ้า ขณะที่องค์พระเยซูเจ้าทรงเลี้ยงคน 5,000 คนด้วยขนมปัง5ก้อนและปลา2ตัวพระเจ้าก็ถูกสำแดงให้ปรากฏ สีเหลืองทองได้สำแดงออกมาจากพระองค์ ขณะที่พระองค์ทรงโกรธและชำระพระวิหารพระองค์ก็ทรงสำแดงทั้งการประพฤติอย่างกษัตริย์และสีเหลือบทองแห่งสภาพพระเจ้าของพระองค์ให้ปรากฏ นอกจากนี้ในเวลาเดียวกันนั้นเรายังสามารถมองเห็นผ้าป่านบริสุทธิ์ซึ่งเป็นเครื่องหมายเล็งถึงการสำแดงแห่งสภาพมนุษย์ของพระคริสต์ด้วย ทั้งพระเจ้าและมนุษย์ สภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ล้วนถูกสำแดงให้ปรากฏในชีวิตขององค์พระเยซูเจ้าบนแผ่นดินโลก ในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ผู้นี้เราสามารถมองเห็นการอยู่ฝ่ายสวรรค์ฝ่ายกษัตริย์และการไถ่ เราสามารถมองเห็นทั้งความสว่างไสวอันศักดิ์สิทธิ์และสภาพมนุษย์ที่บริสุทธิ์ ในการดำเนินชีวิตขององค์พระเยซูเจ้านั้นเราก็ได้มองเห็นทุกสีที่ว่ามานี้ ล้ำค่าต่อรูปภาพของพระคริสต์ ท่านชี้ออกมาได้หรือไม่ว่ามีบทใดในพันธสัญญาใหม่ที่บรรยายถึงองค์พระเยซูเจ้าอย่างที่พระองค์ทรงถูกบรรยายไว้ในเอโฟด บทที่มีเนื้อหาเช่นนั้นไม่มีอยู่ในพันธสัญญาใหม่เพราะเรื่องเช่นนี้ไม่อาจบรรยายได้ด้วยถ้อยคำมีแต่รูปภาพเท่านั้นจึงจะนำเสนอออกมาได้ เราจะใช้ถ้อยคำบรรยายถึงใบหน้าของบุคคลผู้หนึ่งได้อย่างถี่ถ้วนหรือไม่ ไม่ได้อย่างแน่นอน ท่านอาจใช้ถ้อยคำนับพันมาบรรยายถึงจมูกหรือหูของใครบางคนแต่คำบรรยายเหล่านั้นก็ยังคงไม่สมบูรณ์ แต่รูปภาพเพียงรูปเดียวย่อมดีกว่าถ้อยคำนับพัน นี่คือสาเหตุที่ข้าพเจ้าให้ความล้ำค่าต่อรูปภาพของพระคริสต์ที่อยู่ในเอ็กโซโดบทที่ 28 น่าเศร้าที่คริสเตียนมากมายรวมทั้งบรรดาผู้ที่รักและแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าในหลายศตวรรษที่ผ่านมาไม่ได้ใส่ใจต่อภาพบรรยายของพระคริสต์ที่อยู่ในเอ็กโซโดบทที่ 28 มากนัก ผลลัพธ์จึงทำให้ความชื่นชมที่เขามีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่สูงส่งพอ ข้าพเจ้าสามารถเป็นพยานได้ว่าการพิจารณาถึงรูปภาพนี้ทำให้ข้าพเจ้าชื่นชมต่อองค์พระผู้เป็นเจ้ามากขึ้นและความชื่นชมเช่นนี้ทำให้ข้าพเจ้ามีการนมัสการที่ใหม่สดต่อพระองค์ ข้าพเจ้าทูลว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้าได้เห็นพระองค์ในรูปภาพนี้และข้าพเจ้าก็ชื่นชมต่อพระองค์ แต่สิ่งที่ข้าพเจ้ามองเห็นและชื่นชมนั้นข้าพเจ้าไม่อาจบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ พระองค์เจ้าข้าข้าพเจ้าได้เห็นพระองค์ในเอ็กโซโดบทที่ 28 พระองค์เจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับรูปภาพที่แสดงถึงตัวของพระองค์เองพระองค์คือเอโฟดที่ทอด้วยทองคำและป่าน สภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ของพระองค์ได้อยู่รวมกันในตัวบุคคลเพียงผู้เดียวแต่นิสัยแห่งสภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ก็ยังคงเดิมมิได้สูญเสียไป พระองค์เจ้าข้าข้าพเจ้าสรรเสริญพระองค์เพราะพระองค์ช่างเป็นบุคคลที่อัศจรรย์ยิ่งนัก เราขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับรูปภาพที่ดีเลิศของเอโฟดซึ่งมีหลากสีสันอันงดงาม สีสันซึ่งเป็นสีของรุ้งกินน้ำนี้เป็นสีสันที่สวยงามที่สุดในจักรวาล มีสีใดที่สวยงามไปกว่า5สีของเอโฟด ข้าพเจ้าไม่เชื่อว่าท่านจะหาสีใดที่สวยงามไปกว่านี้ได้เพราะสีสันเหล่านี้อยู่ในเนื้อผ้าที่เป็นเครื่องหมายเล็งถึงการสำแดงแห่งฐานันดรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าไม่ได้ตีความรูปภาพที่อยู่ในเอ็กโซโดบทที่ 28 ด้วยความเฉลียวฉลาดตามธรรมชาติของตัวเอง ข้าพเจ้าก็ไม่ใช่คนที่วาดรูปภาพนี้ด้วย แต่ข้าพเจ้าได้รับพระเมตตาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าให้สามารถเข้าใจรูปภาพนี้ได้ในระดับหนึ่ง ในเอ็กโซโดบทที่ 28 นี้เรามีรูปภาพที่แสดงให้เราเห็นว่า ในจักรวาลนี้มีผ้าที่ทอขึ้นด้วยด้ายทองคำและด้ายป่าน มี5สีคือสีเหลืองทองสีขาวบริสุทธิ์สีฟ้าสีม่วงและสีแดงเข้ม นี่คือเอโฟดที่องค์พระเยซูเจ้าทรงสวมอยู่ในวันนี้พระองค์ยังคงสวมเครื่องแต่งกายที่ทำด้วยทองคำและป่าน มี5สีที่งดงามซึ่งสำแดงถึงสภาพพระเจ้าสภาพมนุษย์การอยู่ฝ่ายสวรรค์ฝ่ายกษัตริย์และการไถ่ของพระองค์ช่างดีเลิศยิ่งนัก จบตอนที่ 121 เครื่องแต่งกายของเหล่าปุโรหิตวงเล็บ 6 จากหนังสือบทเรียนชีวิตเอ็กโซโดโดยวิทเนส ลี พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจสั่งซื้อหนังสือหรือต้องการมีส่วนในการมอบถวายเพื่องานแปลและจัดพิมพ์กรุณาติดต่อโทรศัพท์ 02-746-5778 หรือ LINE @Gospel Bookroom